ตาม ห้วยสาธารณะนี่ทางอำเภอเสนาคนิคมเนี่ยในความคิดเห็นของท่านครับ
เรื่องนี้ก็คงเป็นเรื่องที่สำคัญ หน่วยงานราชการต้องลงมาตรวจสอบ ให้ชัดเจนความจริงคืออย่างไรตัวดิฉันเองก็ไม่ทราบแต่ว่าเท่าที่ทราบเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้นะคะประมาณ 2 ทุ่มมีพี่น้องประชาชนอำเภอเสนาคนิคมโทรมา3คน บอกว่าตอนนี้ถูกข่มขู่ จากผู้มีอิทธิพล จะเอาความผิดชาวบ้านใครมาเป็นพยานใครเป็นคนชี้เบาะแสอะไรนี่จะเอาความผิดเขา และยังก้าวล่วงไปถึงหน่วยงานราชการซึ่งนายอำเภอเสนาคนิคมท่านเพิ่งมารับราชการแล้วท่านก็เท่าที่ทราบประวัติท่านท่านก็เป็นคนดี ก็มีการข่มขู่ตามที่ชาวบ้านบอกนะแต่ท่านนายอำเภอท่านไม่ได้โทรมาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเห็นใจฉะนั้น รีบทำให้กระจ่างซะหน่วยงานที่ก็เกี่ยวข้องโดยเฉพาะผู้ว่าการจังหวัดท่านผู้การให้ลงมาตรวจสอบเรื่องนี้ให้ชัดเจนกับ พี่น้องประชาชนเพราะว่ามันเกิดความเสียหาย ภาพรวมจังหวัดด้วยค่ะเพราะในอดีตไม่เคยมีแบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วก็คงต้องมีการหยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นเรื่องปกติธรรมดา เพราะว่าอันนั้นเป็นเรื่องของปกครองเพราะว่ามันก็มีกฎหมายอยู่อันนั้นเป็นเรื่องปกติค่ะชาวบ้านไม่ต้องร้องตอนนี้ไม่ต้องมีปัญหาแต่ที่ห่วงที่สุดก็คือชาวบ้านที่ไปให้ข้อมูลแล้วก็ไป มีภาพถ่ายตามสื่อตอนนี้ถูกข่มขู่แล้ว ตามที่เขาโทรศัพท์มาเมื่อคืนนะคะ มีการข่มขู่กัน ฉะนั้นเรื่องนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดต้องท่านผู้การด้วยก็ต้องให้การคุ้มครองชาวบ้านด้วยเรื่องจริงเท็จยังไงดิฉันไม่ทราบนะคะไม่ทราบแต่ว่าถ้ามีการข่มขู่กันต้องช่วยกันปกป้องแล้วก็ให้ดูแลคุ้มครองชาวบ้านด้วย นะคะฝากไว้เรื่องนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
เนี่ยสายเขา
ไปหมดเป็นไง
ตัวนี้คือสิแม่นเจ้าของที่เขามาพ้อก่อนก็เลยเอาออกไปบ่ได้
อืม
ตัวนี้
อืม
เพราะว่า เขามีทายาทอยู่บ้านเฝ้าอยู่กะ
อืม
เขามาเห็นแล้วเขาก็ เลยถ่ายรูปส่งให้
ของเอกสิทธิ์นี่แม่นบ่
ไม่เอกสิทธิ์ส่งให้เอกสิทธิ์เบิ่งแล้วเอกสิทธิ์ก็ขึ้นมาบัด
อืม
ก็ไม่นี่ ห้ามเอาไปใส่ว่าซั่นเอกสิทธิ์ว่าเคลื่อนย้ายบ่ได้
อืม
ยังเป็นความกันอยู่นี่ว่าซั่น
อืม อืม เดี๋ยวนะพี่
เจ้าหน้าแล้วตัดหญ้า เขาหญ้า
นี่คือบ่เอาหมดนี่ คือบ่เอาไปหมด เดี๋ยว